กลับมาเกาะติดข่าวดังครับสมรภูมิไทย-ว้าแดงเปิดฉากรบใครได้ใครเสียขอบคุณข่าวจากบางกอกบิสนิว .com ครับ กองทัพภาคที่ 3 ได้รับแรงกดดันจากภายในประเทศหนักในฐานะที่ต้องรับผิดชอบพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาทั้งฝั่งกองกำลังผาเมืองและกองกำลังนเรศวรซึ่งมีพื้นที่พิพาทยังปักปันเขตแดนไม่แล้วเสร็จอยู่ในอิทธิพลของกลุ่มว้าแดงสะท้อนผ่านคำพูดพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 แสดงถึงความแข็งกร้าวหากหลีกเลี่ยงไม่ได้เราพร้อมรบเพื่อไม่ให้ภาพทหารไทยดูหน่อมแนม ขณะเดียวกันมทพ.3 มีท่าทีประนีประนอมป้องกันข้อครหาต่อสายตานานาประเทศว่าทหารไทยซึ่งมีสรรพกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่ารังแกชนกลุ่มน้อยด้วยการเน้นย้ำกรอบการเจรจาการใช้กำลังเป็นขั้นตอนสุดท้ายท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เป็นเอกภาพรัฐบาลแพทองธารชินวัตรและฝ่ายความมั่นคงรวมถึงความไม่ชัดเจนด้านนโยบายแนวทางปฏิบัติชนกลุ่มน้อยจึงแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อสร้างอำนาจต่อรองสอดรับปัญหาชายแดนไทยเมียนมาสะสมมายาวนานในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลทำให้เกิดช่องว่างโดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังมีการสู้รบแม้การปฏิบัติตามปกติจะไม่มีปัญหาแต่นโยบายไม่ชัดเจนอาจเกิดปัญหาบางประการปฐมบทก่อนทหารไทยและกลุ่มว้าแดงเริ่มปะทุบริเวณตะเข็บชายแดนภาคเหนือสืบเนื่องจากทหารไทยและกลุ่มว้าแดงได้หารือกันภายใต้กรอบการเจรจาเมื่อวันที่ 18-19 พฤศจิกายน ปี 2567 ซึ่งเป็นขั้นตอนตามปกติโดยทางฝ่ายไทยได้ขอให้ว้าแดงถอนกำลังในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาผู้แทนของว้าแดงได้รับข้อเสนอส่งไปยังกองบัญชาการใหญ่เมืองปางซางและจะให้คำตอบต่อฝ่ายไทยภายใน 30 วันเมื่อข่าวเล็ดลอดผ่านสื่อกลายเป็นสังคมไปตั้งโจทย์ 18 ธันวาคม 2567 คือเดดไลน์กดดันทหารไทยในพื้นที่ต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหากกลุ่มว้าแดงไม่ถอนกำลังการเจรจารอบนั้นถูกสื่อสารผิดเพี้ยนไปจากเป้าหมายที่แท้จริง ส่วนผลการพูดคุยระหว่างทหารไทยและกลุ่มว้าแดงเมื่อ 17 ธันวาคม ปี 2567 หลังครบ 1 เดือน 1. กลุ่มว้าแดงย้ำชัดไม่ได้อยากรบกับทหารไทยพร้อมถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาตามที่ทหารไทยร้องขอหากหน่วยเหนือหรือกองบัญชาการใหญ่เมืองปางซางสั่งการมาก็พร้อมปฏิบัติตามนั้น 2. กลุ่มว้าแดงระบุว่าพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งฐานกลุ่มว้าแดงอยู่มานานแล้วตั้งแต่สมัยขุนซาและมีความมั่นใจและยึดมั่นว่าพื้นที่นั้นไม่ได้บุกรุกไทยแน่นอนและยืนยันต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือ 3. หน่วยเหนือของกลุ่มว้าแดงมีสถานะเป็นกองกำลัง ฝ่ายไทยจะไปเจรจาในลักษณะระดับรัฐบาลไม่ได้ เพราะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่รัฐบาลเมียนมาจึงโยนให้รัฐบาลเมียนมา 4. รัฐบาลเมียนมาให้คำตอบกลับมาว่าเป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มว้าแดง รัฐบาลเมียนมาไม่สามารถควบคุมได้ เพราะปัจจุบันนี้การสู้รบในประเทศบางพื้นที่ อิทธิพลรัฐบาลเมียนมาเข้าไปไม่ถึงสั่งการไม่ได้ 5. ปัจจุบันนี้ทหารไทยยังไม่ได้สัญญาณจากกลุ่มว้าแดงว่าจะถอย เพราะยืนยันรอคำตอบจากหน่วยเหนือ สำหรับแนวทางปฏิบัติกองกำลังผาเมืองและกองกำลังนเรศวร 1. เตรียมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ ตรวจสอบความพร้อมรบ 24 ชั่วโมง แต่สถานการณ์ยังไม่ถึงจุดที่กองกำลังทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้า 2. หากได้รับคำสั่งการมาจากหน่วยเหนือ ทั้งในระดับกองทัพบกกระทรวงกลาโหม และรัฐบาลสามารถดำเนินการปฏิบัติภารกิจ 100% 3. แนวทางแก้ไขปัญหา ปัจจุบันหากนโยบายไม่เปลี่ยนแปลง ยังคงยึดกรอบเจรจา ติดตามทวงถามเป็นระยะ และควบคุมพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบ 4. เพิ่มความกดดันให้หนัก ฟื้นดอยหัวม้าของกองกำลังนเรศวร หลังกลุ่มว้าแดงรุกคืบขยายฐานย่อยมาใกล้ฐานทหารไทย มีการประท้วงเป็นระยะ การประเมินผลได้ผลเสีย หากทหารไทยเปิดฉากสู้รบกับกลุ่มว้าแดง กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มที่ขัดแย้งกับกลุ่มว้าแดงได้ประโยชน์ ส่วนไทยได้รับผลกระทบหลายมิติทั้งเศรษฐกิจท่องเที่ยว ประชาชนทั้งสองฝั่งเดือดร้อน สถานการณ์ไม่จบง่ายๆ การสู้รบขยายวงกว้างไม่สามารถจำกัดพื้นที่ได้ ถูกประชาคมโลกเพ่งเล็ง สถานการณ์จะส่งผลต่อชายแดนไทยรอบด้านตึงเครียด เช่นลาว กัมพูชา มาเลเซีย ซึ่งมีพื้นที่พิพาทปักปันเขตแดนไม่แล้วเสร็จ เช่นเดียวกับด้านไทยเมียนมา หากไทยใช้นโยบายแข็งกร้าวกับเพื่อนบ้านสำหรับการแก้ไขปัญหาในห้วงที่ผ่านมา โดยผ่านคณะกรรมการปักปันเขตแดนไทยเมียนมาดำเนินการโดยกรมสนธิสัญญาเขตแดนกระทรวงต่างประเทศ และมีกรมแผนที่ทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย แต่ภายหลังเกิดสู้รบภายในเมียนมา การปักปันเขตแดนไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ และเว้นว่างมานาน คงต้องรอนโยบายรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม จะมีแนวทางใดในการแก้ปัญหา ท่ามกลางสมรภูมิไทยและกลุ่มว้าที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวในประเทศไทย ขอบคุณข่าวจากบางกอก biznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารครับ